สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับภาษาเสียงสำเนียงเพชรบุรีกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาพบกับคำว่า คาข้าวหวง ขนมปุ นำใจ ดู หัว น้ำเต้า นะครับ เรามาดูความหมายของคำเหล่านี้กันเลยนะครับ คาข้าวหวงนะครับก็หมายถึง ขาโก่ง นะครับ ก็ ส่วนใหญ่ คนเพชรบุรีเขาก็จะใช้กับเด็กน้อยๆนะครับ ที่เดินขาโกงๆเขาจะ พูดว่าเด็กคนนี้ขาเข้าวงนะ ให้ไปดัดให้มันตรงซะนะครับ ขนมปุก็หมายถึงขนมปุ้ยฝ้าย นะครับ นำใจก็หมายถึง ใหญ่ หรือมากนะครับ ยกตัวอย่างเช่น กินให้น้ำใจเลยนะ ทำให้น้ำใจเลยนะ ก็คือกินให้มากทำให้มาก นะครับ ดู ก็หมายถึงสิ นะครับยกตัวอย่างเช่นกินดู นะครับ งัว ก็หมายถึง วัว หรือว่าโคนะครับ น้ำเต้า น้ำเต้าก็หมายถึงฟักทองนะครับ คนเพชรบุรีส่วนใหญ่เขาเรียกฟักทองว่าน้ำเต้านะครับ และ ดังที่สุนทรภู่ได้กล่าวไว้ในลาดเมืองเพชรว่านะครับ แต่ฟักทอง ลองเรียกน้ำเต้านะครับวันนี้ก็ พอแค่นี้ก็นะครับ โปรดติดตามคำต่อไป ในภาษาเสียงสำเนียงเพชรบุรี ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ